เออโดนโดน จุกรูสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องนะครับ STAREARTH นั่นเองซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกมเกมเกมนี้ เป็นเกมต่อสู้ออนไลน์อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนั่นก็คือเกม Lost Saga นั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับ เป็นวันที่นะครับ เกมได้อัพ patch มานั่นเอง patch นี้บอกเลยว่าโคตรดีครับผมถูกใจตัวละครนี้มากตัวละครหุ่นเขียวจะบอกว่านะครับเมื่อก่อนครับตัวละครบินในเกม Lost Saga เนี่ยโคตรเยอะผมนึกว่าจะเป็นเกมแบบเหาะเหินเดินอากาศแล้วอย่างแบบลมปราณอะไรพวกเนี้ยเออ แบบมีแต่คนบินเต็มไปหมดเลยแล้วตัวหุ่นเขียวมันก็มาแล้วครับทุกท่านซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามันสามารถเปลี่ยนโลกของเกมนี้ไปได้เลย ซึ่งหน้าตาจะเป็นไงอย่าพาไปดูกันเอ้ยกดผิด นี่มันธนูเขียวอย่าเปลี่ยนใหม่ นี่โอ้โหยังหล่อครับน้องๆดูดิอือ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไปดูความโหดของตัวนี้กัน ก่อนอื่นครับ เราจะต้อง ไปแต่งชุดให้น้องเขียวกันก่อนดีกว่า
อันนี้ผมเช่านะทุกคน ผมไม่มีเงินอ่ะเออ แต่ตัวนี้มันขายเป็นเปโซทุกคนสามารถแบบไปเช่าลองเล่นแบบผมดูก็ได้นะ ซึ่งเราจะแต่ง น้องหุ่นเขียวนี้ให้โหดๆได้ก็จะต้องมี อย่างแรกหลังนะครับ อันนี้ผมขอแนะนำแบบว่าแบบว่าแนะนำนะแต่ผมเล่นเล่นไม่ค่อยโหดนะทุกคนก็อย่าว่าผมนะ อันนี้ผมมีปีกฟีนิกซ์นะเออ ถ้าใครไม่มีปีกฟีนิกซ์ก็ใส่หลังเจ็ตได้เออ อ่าแล้วก็หมวกที่ผมใส่ไปก็ หมวกโซโลเออ หรือว่าคนจะใส่หมวกอื่นก็ได้นะ แบบเช่นหมวกหมวกกันอะหมวกหมวกกันอะหมวกเนี้ยเออแต่ผมอยากใส่หมวกโซโลเอาไว้จุกหนีคนอื่นที่จะมาฆ่าผมได้ แล้วเสื้อเนี่ย ผมแนะนำถ้า ตัวละครคุณเวลน้อยหรือว่า status ของคุณยังไม่แข็งแบบเท่าผมอะอันเนี้ยดูดิของผมเดียวแบบสามสิบห้าคือแบบคนแบบคนอื่นตีผมทีเดียวผมก็แทบจะหมดหลอดแล้ว ผมก็เปลี่ยนเป็นชุดอาคานินะเออเวลาโดนตีหรือว่าโดน skill อะพอช่วงนี้แบบเกมนี้แบบ skill โคตรโหดเลยทุกคน ผมต้องแบบคอยเปลี่ยนตัวหนีอยู่เรื่อยๆอ่ะแล้วนี่ก็คือการแต่งตัวสำหรับผมนะ เอาไว้สู้คนอื่นจะบอกว่าตัวนี้นะ เล่นเป็นทีมแล้วแบบโคตรโหดเลยอะ เออเราลืมไปเราลืมแนะนำแบบค่า status นะสำหรับค่า status ที่ผมจะใช้นะผมอัพ defense แล้วก็ speed รองลงมาจากนั้นก็พลังโจมตีรองลงมานะเออผมอัพอยู่แค่นี้แหละทุกคน และตอนนี้เราก็แต่งตัวละครเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าความโหดของมันนั้นมันเป็นยังไงกันแน่นะ ไป
โอเคครับตอนนี้ท่านผู้ชมผมได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมขอกิวผมไปวอด้วยนะเออ นี่ก็คือแบบเราเอาตัวน้องหุ่นเขียวมาวอกันเลยนะเออ มาน้องหุ่นเขียว มาแล้วจ้า เราจะเจอกี่คนนะฝั่งแดง ซึ่งนะจะบอกว่า น้องหุ่นเขียวเนี่ย เล่นเป็นทีมได้แบบคอมโบคอมชอยกันมาก เราสามารถเอาตัวน้องเนี่ยไปดักแบบยิงได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะบินมาตอนไหนคือถ้าเขาแบบลอยออกจากอากาศปุ๊บเราเล็งเลยแล้วเราปล่อยเลยกดดีค้างอ่ะนี่ไงดีค้างอะไรล่ะโดนแล้วเนี่ยน้ำแข็ง อ๋อขอบคุณครับทีม โอ้ยเขาโทเทมเขาโทเทม เราเราจะไปช่วยทีมเรายังไงเราจะช่วยทีมเราไงครับ เดี๋ยวผมขอลองไป อ่าอ่าจะจะยังไง ยังไงครับอุ้ย นี่ไง ลอยแล้วอย่างนี้อ่ะแล้วก็อันตีไปหนึ่งทีไงเออแล้วเราก็หนีกลับไง เพราะประมาณนี้นะเออเวลาเล่น เฮ้ย ทีมเราโดนน้ำแข็ง ไป อุ้ยอุ้ยเราโดนแล้ว อย่าตกอย่าตก เฮ้ยตกเปลี่ยนตัวนี่ชุดอาคานิตเนี่ยแหละ มันเอาไว้ ทำประโยชน์ประมาณนี้ เขายังไม่ลอยเขายังไม่ลอย นี่เขาลอยแล้วเขาเขาลอยแล้วเราก็ต้องย้ำเขาลอยแล้วเราก็ต้องย้ำนะเออ ไหนไม่อุ้ยโดนดูด โอ้โหโทเทมโทเทมยานั่นเนี่ยเรียบร้อยติดด้านข้างด้วย นี่ไงนี่ไงลอยตีอุ้ย โอ้โหมันน่ากลัวจัง นี่ไงนี่ไงลอยเหรอ นี่ไงลอยเหรอลอยเหรอลอยเหรอ หลังน้ำแข็งมั่งใช้หลังน้ำแข็งนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงแข็งไปหมดเลยแข็งไปหมดเลย เราไปช่วยฝั่งขวาก่อนฝั่งขวา คนน่าจะเยอะ จับ แล้วก็ดูดมา เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุก เฮ้ยเฮ้ยเน็ตผมแดงขอโทษนะทุกคน <laughs> เน็ตผมแดงเฉยอ่ะ อ่ะย้ำไปหนึ่งทีโอเคนี่เขียวปกติเต็มหลอดเลยนะทุกคน เออยังไง อ่ะลาด ขอโทษนะครับผมผมลาดเขาเฉยแล้วครับ เอ้ย ยังไงครับยังไงครับ เออ นี่ไง นี่ไงนี่ไงหุ่นเขียวประโยชน์จากหุ่นเขียว มันสามารถแบบ ช่วยทีมเราได้เยอะจริงๆนะทุกคน อ่ารอบที่สอง ป่ะน้องหุ่นเขียวเหมือนเดิม จะบุกมาหรือเปล่าอู้กระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึง กระโดดกระโดดมาล่าจะกระโดดมาล่าจะกระโดดมาล่า เรียบร้อยโดนสุด นี่สุดสุดสุดสอง เปิดอุ้ย อีกระโดดอุ้ย เราโดนเราโดนหุ่นเขียวเขาโบต่อเราโดนแล้วเราโดน skill เขารัวๆเลยเราขอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ปี๊ดโอ้โหเปลี่ยนหนีไม่ทันเปลี่ยนหนีไม่ทันจะหมดหลอดแล้วเลยกูจะหมดหลอดแล้วไม่ไม่หนีก่อนหนีก่อน เสียงเป็นไรเนี่ย มาอุ้ย ทั้งหน้าทั้งหลัง ก็เจอหมดเลย หมาหมาหมาพิษหมาพิษมา ของ มีอะไรบ้างใช้ให้หมด นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ตกไปดีตกไปเลย โอ้โหโห ไปช่วยไปลุมไปลุมไปลุมฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก่อน อันตีไปช่วยเขายิง
มันเลิศตรงนี้
โอ้โหดูฮิตคนโคตรสุดอ่ะ โคตรจะสุด ตกไปแล้ว นี่ลอยเหรอลอยเหรอดีค้างแล้วปล่อยดีค้างแล้วปล่อย อ้าวกระโดดไม่ขึ้นเออกระโดดขึ้นแล้ว อุ้ยเอ้าโดนโดนได้ไงอ๋อโดน skill ปึ๊บ ไม่โดนเลย ปฏิโท ปฏิโทปฏิโท มาแล้วเขามาแล้ว เอ้าเอ้า เล็งไม่โดนเล็งไม่โดน เอื้อเอื้อมาแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วอีกนิดเดียว มาไม่ถึงมาไม่ถึง เกือบแล้วเกือบไปแล้วเอิร์ธเกือบไม่รอด โอ้ยดู เออเนี่ย ยังไงล่ะนี่อันตีไปหนึ่งท
ให้มันเลิศตรงนี้
ี กระโดดตกเลยเนี่ย หุ่นเขียว นี่ เดี๋ยวเราต้องทำการเก็บ เรียบร้อยเขาเก็บเรียบร้อย เหลือใครเหลือสามคนนะฝั่งแดง วิเขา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 หลังน้ำแข็งผมก่อน
จะเอาใช่ป่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมก็โดน ไม่นะ ไม่นะ สวยเพื่อนเพื่อนผมใช้ยาแล้วเพื่อนผมใช้ยา
แตก
เอ้ยเขาจะมาต่อยเอ้ยยังไงยังไง เฮ้ยมีการจะผลักเลยเอ้าตก
จัดไปสาม
เอ้า ตายเลย
แตกสอง
ไม่นะ นี่นี่คนนี้เขาเล่นหุ่นเขียวคนนี้เขาเล่นหุ่นเขียวยังไงครับยังไงครับยังไงครับเออแตกเหลือสองคนแล้วเหลือสองคนแล้ว
แตกสอง จัดไปสาม
จะปราบคนเดียวได้หรือไม่ ซี ไนน์ ครับ ซี ไนน์ เรียบร้อยโดน อันติของแวมไพร์เป็นที่เรียบร้อย สองศูนย์แล้วนะทุกคน ไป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 
ไปไปไป
พี่จะบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมแอบถ่ายนะคนใน กิวผมเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ทุกคน เอ้ยตอนนี้ฝั่งผมนะครับกำลังชาร์จเก็บ skill กันอยู่ ชาร์จด้วยดีกว่า <laughs> ชาร์จเขาด้วยอุ้ยโทเทมโทเทมโทเทมเขาโทเทมมาแล้วนี่ เขาโทเทมมาแล้ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้ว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 ยโดนอ้าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เออแล้วก็เปลี่ยนตัวกลับ เป็นตัวนี้เหมือนเดิม สวยสวย นี่อ่ะนี่อ่ะ อุ้ยเนี่ยผมแดงอย่างเงี้ยอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ เออ
ให้มิด
เนี่ย
อย่าหึงกับพี่
ชุดซันต้าเหรอชุดซันต้าเหรอนี่โดน
จัดไปหนึ่งสเต็ป
น้องเขียวมาแล้วจ้าโอ้โหโดนน้ำแข็งโดนน้ำแข็งเต็มเลย
เฮ้ยมีเหลือง
ไม่นะเราโดนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ไง support support เออเออยังไงล่ะยังไงล่ะ เออโดนโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยของหมดตัวของหมดตัวไม่นะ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 เก็บของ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 กันเก็บของเก็บของเก็บของ
จัดไปสา ม แตกสอง
อุ้ย ทำอะไรไปเนี่ยเออ
จะเอาใช่ปะ
ตายเลย โอเคครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้านะครับเหลือคนเดียวแล้วนะจ๊ะ เขาจะหนีพ้นหรือไม่เรียบร้อยเขาโดนน้ำแข็งแล้วเขาโดนยัดแน่นอน เขาโดนคาร์บอยเล็งแล้ว เขาโดนคาร์บอยเล็งเล็งไปยิงไปยิงไปอีกเรียบร้อยยาน
ยับแน่แน่
<laughs> สุดยอดไปเลยนะครับ ได้เวลาแก้แค้นแล้วทุกคนตอนนี้ มา ตืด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  นี่ไงนี่ไงกระโดดหนีเหรอจะอุ๊ย เราโดนเขาทำเราโดนเขาทำกลับทุกคนฟันนี้ก่อน เอาเอาเอา <laughs> เกือบแล้วเกือบล่วงเลยนะเกือบล่วงเลยเออโดนอ่ะ เออขอบคุณมากทุกคน วิวโดนอีกแล้วโดนแข่งยาวอ่ะ หนีก่อน <laughs> อุ้ยโทเทมข้างหน้า ไอ้ยะ รายการเหมือนกันนะเนี่ย อะ มีคนโดดตกมีคนโดดตกทุกคนเมื่อกี้นี้ อุ้ยพลาด
อย่าหึงกับจัดไปหนึ่งสเต็ป
เออเออมาทำอะไรมาทำอะไรกับทีมผมแข่งไปแข่งไปก่อนนะ อืม ดูดดูดแล้วดูดแล้วไงดูดแล้วต่อดูดแล้วต่อเออ เรียบร้อยฝั่งนู้นตกแล้ว นี่ไงนี่ไงลอยอุ้ยโดนเดียวโอ้โหโดนน้ำแข็งเดียว <laughs> โดนที่เดิมเลยโอ้โดนแล้วดูดยาวเลยกู อ้าอ้าโอ้ อ๋อ อ๋อ อุ้ยทำไมไม่โดน เอ้า
เฮ้ยมีเหลือง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนไปแล้วโดนไปแล้ว เอ้า เออเราโดนเล็ง
จะเอาใช่ปะ
เออแตก เออโดนยาวด้วยจังหวะนี้
เฮ้ยมีเหลืองแตกสอง
เออ เออเละเละแล้วโดนแล้ว
แตกสอง
โดนแล้วไม่นะหนีหนีเขา อ่ะอ่ะอ่ะ ยังไง อุ้ยมาแล้วหลุมแว้นหลุมแว้น เก็บหมดเลยอ่ะ
ยับแน่แน่ จัดไปสาม
เออ เรียบร้อยสองสองแล้ว ไม่นะ มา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  มาแล้วนี่ เราจะชนะกันได้หรือไม่ นี่นี่ก่อนนี่กลับมา อาจจะปะอาจจะปะจะอะอะเขาปาสุดดักไว้ทุกคนหรือว่าทีมเราทีมเราเนี่ย นี่ไงเราช่วยช่วย นี่โอ้โหอย่างเยอะ นี่ไง ลอยไป ลอยไปอีกลอยไปอีก ไม่นะผมโดนผมโดนไม่นะ หนีหนีหนีที่นายเขาจะตั้งโทเทม นี่อ่ะ อุ้ย นี่โอ้โหอย่างหล่อครับช็อตนี้ เออ ตีไป ใครทำให้เขาลอย <laughs> ไม่ลอยเลย อุ้ยฝั่งโน้นว่าไงอ่ะเราไปช่วยก่อน นี่ไงนี่ไง โดนแล้ว เอ้ยจับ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 เขาตามผมเขาตามผมอ่าไม่ถึง เอาตก จบแล้วเออ เออจบแล้วเออจบแล้ว เออขอบคุณชนก่อนเออซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาลอยลอยสูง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 เรียบร้อย ดักไว้เรียบร้อยสวย
แตกสอง
ปึ๊บ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงกระโดดเหรอกระโดดเหรอ นี่ขโมยขโมยคิวขโมยคิวไปแล้ว เข้ามาแล้ว นี่ไงโดนจับจับแล้วทุกคนเฮ้ยผมโดน skill ไม่นะ โอเค เรียบร้อยได้ quest ด้วยบิงโก และนี่ก็คือนะครับความโหดของหุ่นเขียวที่ผมได้เล่นไปนะครับผมสำหรับวันนี้ครับไม่ว่าปลาจะว่ายน้ำเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเหนื่อยเพราะว่าปลาล้านะครับผมแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายจุกุรู เมื่อดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับผมด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนั่นเองและสำหรับวันนี้ STAREARTH ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอในคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย